เบ๊บก๊าบ เบ๊บก๊าบ เบ๊บเบ๊บ เบ๊บหายไปในป่า
เฮ้ย
เดี๋ยวเบ๊บไม่ได้ยินอ่ะ ก็ต้องตะโกน เออกลัวเบ๊บไม่ได้ยิน <laughs> เบ๊บกับกับ เบ๊บเป็นเป็ดเหรอ เบ๊บกับกับ หากันได้นะคะน้ำหนึ่งไม่ดุนะถึงหน้าเราจะดุแต่ว่าจริงๆเราไม่ดุนะ ดุหรอไม่ดุหรอก เป็นคนใจดีค่ะ <laughs> เบ๊บก๊าบ